นะคะ ก็มีหลายสูตรด้วยกันนะคะ วันนี้วันนี้จับฉ่ายก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ติดตามแล้วนะคะ <laughs> ไปดูได้นะคะ จับฉ่ายมีแฟนคลับเข้ามาดูเยอะมากนะคะ ในกระทะของเราก็จะเป็นน้ำมันหมูนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะสองทัพพีนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมจากศรีสะเกษค่ะ ทุบหยาบๆค่ะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้สูตรใส่กระเทียมนะคะ จากนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนี่ย เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมห้าหัวห้าดอกค่ะนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำซอสของเราค่ะ นี่ซอสจับฉ่ายนะคะปรุงรสนะคะ ประกอบด้วยเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะคะ น้ำปลา เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หอมๆค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอมๆเปิดไฟนิดนะคะ แรงนิดนึงค่ะ เร่งไฟนิดนึงจะได้หอมๆค่ะ <laughs> นะคะเอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ อ่านี่ก็เป็นอะไรคะ เต้าหู้ทอดค่ะ แปดชิ้นค่ะ ใหญ่ๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้แซ่บๆค่ะ นะคะ ผัดให้แซ่บๆจากนั้นก็จะเป็นผักนะคะไชเท้าค่ะไชเท้าสักสองร้อยกรัมนะคะไชเท้านี่ก็จะหนักหน่อยสองร้อยกรัม โดยประมาณนะคะ แล้วก็จะเป็น ถ้ามันแห้งไปแล้วก็อาจพรมน้ำได้ กะหล่ำค่ะ สองร้อยกรัมเช่นเดียวกัน อย่างละเท่าๆกันค่ะ คะน้าก็เช่นเดียวกันค่ะคะน้าวันนี้ผักเต็มกระทะเลยนะคะ <laughs> ผัดให้หอมๆนะคะ ถ้ามันแห้งไปเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำหน่อยก็ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำผักยังไม่ออกค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำผักออกก็จะดีค่ะ นะคะ ผักเยอะดีค่ะ